วิธีการแปลงแผนงานจากแผนงวดงานเป็นแผนตามหมวดงานทำอย่างไรตามภาพนะครับเราเห็นว่า สัญญาจ้างลักษณะนี้เป็นสัญญาจ้างตามงวดงานนะครับแต่ละงวดก็จะกล่าวไว้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ไม่ได้ระบุว่ากิจกรรมหรืองานนั้นเนี่ยอยู่ในหมวดงานไหน ผู้วางแผนเองนะครับจะต้องทำการวางแผนตามสัญญาจ้างนะครับเราจะได้ภาพที่เห็นตามนี้ก็คือเป็นการวางแผนตามงวดงานต่างๆนะครับให้เป็นตามสัญญาจ้างแต่นะครับตอนนี้ถ้าหากเราต้องการปรับแผนงานให้เป็นแผนตามหมวดงานเช่นหมวดงานโครงสร้างหมวดงานสถาปัตย์หรือหมวดงานระบบแล้วก็มีหมวดงานย่อยนะครับเราจะทำยังไงวิธีการเราจะทำการสร้างคอลัมน์ขึ้นมานะครับ ตามภาพผมสร้างคอลัมน์หมวดงานหลักกับหมวดงานย่อยและทำการใส่นะครับว่ากิจกรรมดังกล่าวอยู่ในหมวดงานไหนซึ่งผมสมมติว่านะครับหมวดงานศูนย์หนึ่งคือหมวดงานโครงสร้างแล้วก็กิจกรรมนี้อยู่ในโครงสร้างชั้นที่สี่เป็นต้นดังนั้นในงานสถาปัตย์งานระบบก็จะทำแบบเดียวกันเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราทำเช่นนี้นะครับเราก็จะได้ นะครับข้อมูลที่แต่ละกิจกรรม มีข้อมูลของหมวดงานหลักและหมวดงานย่อย ตามภาพจะเห็นว่าแผนงานดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นแผนงานตามงวดงาน เราจะทำการแปลงเป็นแผนงานหมวดงานทำยังไงวิธีการเราจะต้องใช้คำสั่ง group by นะครับในที่นี้ผมทำการสร้างเป็น group by หรือแบ่งตามหมวดงานนะฮะแบ่งตามหมวดงานผมทำการสร้างเอาไว้แล้วก็จัด นะฮะ edit เอาไว้ว่าเราแบ่งยังไงนะแล้วก็มีการซอสตามหมวดงานหลักและหมวดงานย่อยเสร็จแล้วก็นะฮะทำการนะครับ ทำการ apply เพื่อทำการฟิลเตอร์แผน แผนก็จะเป็นแผนตามหมวดงานแล้วได้แก่ผลแผนตามหมวดงานโครงสร้าง นะครับแผนตามหมวดงานสถาปัตย์นะครับแผนตามหมวดงานสุขาภิบาล งานไฟฟ้าแล้วก็งานอื่นๆพร้อมทั้งนะครับเราก็จะมีหมวดงานย่อย ในแต่ละหมวดงานหลักตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่เราสามารถนะครับแปลงแผนที่ตามงวดงานให้เป็นแผนตามหมวดงานได้ลองไปทำดูนะครับ